มาจากเพื่อนๆมาทานข้าวเช้ากันค่ะ วันนี้บีทำน้ำพริกหมูแล้วก็มีไข่ต้มสองลูกนะคะ กินกับผักเยอะๆ เดี๋ยวทานข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปทำกิจกรรมข้างนอก อันนี้เป็นขยะรีไซเคิลนะคะ เวลาที่เราแยกขยะนะคะ ทางเมืองเขาก็จะมาเก็บ อันนี้เป็นถุงขยะที่บีไปเอามาจาก Gemeinde นะคะ เป็นสำหรับไว้ใส่ขยะรีไซเคิลค่ะ เราก็จะเก็บถุงพลาสติกพวก ของที่มันสามารถรีไซเคิลได้นะคะ เอาใส่ในถุงนี้นะคะ แล้วก็ทางเมืองเขาก็จะมาเก็บ พรุ่งนี้นะคะ เอ่อ ทางเมืองเขาก็จะมาเก็บขยะนะคะ อันนี้เป็นขยะ Restmüll ก็คือขยะเปียกนะคะ ส่วนกล่องแดงนี้เป็นขยะ เขาเรียกอะไรกระดาษนะจ๊ะเพื่อนๆ เอาไว้ใส่กระดาษ แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยมีค่ะ กระดาษเนาะ อันนี้จากขยะเยอะนะคะ ก็เดี๋ยวบีจะต้องลากนะคะ เอาไปไว้ตรงนู้น ตรงข้างถนนนะ แล้วก็จะเอาถุงเหลืองนะคะ ไปไว้ตรงนั้นด้วย เพราะว่าเวลาที่เขามาเก็บนะคะ เขาจะเก็บสะดวก ถ้าเกิดเราไม่เข็นไปก็คือ เขาก็จะไม่เก็บขยะนะคะ เราก็จะต้องลากถังขยะของเราอะเอาไปไว้ตรงนู้นจ้ะ
ที่นี่นะคะจะมีแผนในการทิ้งขยะค่ะ เราก็จะต้องไปเอาแผนนี้มันจะเป็นคล้ายๆกับปฏิทินนะคะ ที่ Gemeinde นะคะ หรือตรงที่เราไปเอาถุงเหลืองสำหรับขยะรีไซเคิลค่ะ เขาก็จะมีแผนมาเลยนะคะว่าเขาจะมาเก็บขยะวันไหน พอเรารู้ว่าเขาจะมาเก็บขยะ เราก็จะต้องเอาขยะไปเตรียมไว้ข้างถนนนะคะ ล่วงหน้านะคะ
นี่จ้ะเพื่อนๆ เราก็จะเอามาตั้งไว้ข้างถนนแบบนี้นะ เวลาที่รถเข้ามาเขาก็จะหยิบขึ้นรถเลยนะคะ ไปเข้าบ้านลูก ไปไปไปเข้าไปจ้ะ นี่จะอากาศที่สเตอร์ซิ่งวันนี้ก็จะแบบ เปียกๆแฉะๆนะคะฝนตก โทนี่มันเลอะไหมนะเข้าบ้าน เดี๋ยวจะต้องเช็ดเท้าให้เขานะเพราะว่ามันเปียกมันเลอะนะคะ
นี่ค่ะเอาขาเธอมานี่ ข้างนู้นน่ะ มานี่อึ๊บ โอเค เดี๋ยวก็ลุก มานี่ ไปเข้าบ้าน
นี่เป็นอาหารนก มันจะมาเป็นรูปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะผูกเชือกแล้วก็เอาไปแขวนที่ต้นไม้จ้ะ
ช่วงนี้นะคะก็จะเป็นช่วงหน้าหนาวนะ นกก็ค่อนข้างที่จะหาอาหารได้ยากนะคะ เพราะว่าช่วงหน้าร้อนมันก็จะมีพวกผลไม้นะคะ อย่างตรงบ้านบีก็จะมีพวกแอปเปิลพวกเชอรี่นะคะ ที่นกเขาเข้ามากิน แต่ว่าตอนนี้พวกผลไม้อะค่ะ มันก็หมด หมดฤดูไปแล้วนะคะ บีก็จะทำทุกปีพอเข้าช่วงนี้มาบีก็จะไปซื้อหัวอาหาร แล้วก็จะไปซื้ออาหารเป็นเม็ดๆนะคะ เอามาแขวนไว้ที่ต้นไม้ค่ะ เวลาที่นกเข้ามา เวลาที่เขาหิวมานะคะ เขาก็จะได้กินได้ กำลังมองหาซื้อบ้านนกนะคะ เวลาที่นกเขาหิว เขาก็จะได้เข้ามาที่บ้านนกเนาะ ก็จะได้มีอาหารให้ทานค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปแขวนไว้ที่ต้นไม้จ้ะ อันนี้ผูกเชือกเสร็จเรียบร้อยแล้ว อาหารนกนะคะที่เราซื้อไว้มันจะเป็นแบบผสมนะคะเป็นรวมนะ หนูนะคะเอาไปกินหมดเลยจ้ะ อันนี้มันเป็นเม็ดทานตะวันที่แรกว่าจะเอามา ทำเป็นเอ่อต้นอ่อนทานตะวันนะคะเอามาปลูกไว้กินแต่ว่า อาหาร อาหารนกของเราหนูขโมยไปกินหมดแล้วเราก็เลยจะเอาอันนี้ใส่ใช้ได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวค่อยไปซื้อ ใหม่ นี่ค่ะเราก็จะเอาไปแขวนไว้ที่ต้นไม้
ช่วงนี้นะคะ อากาศที่ออสเตรียก็ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ก็จะเป็นช่วงหน้าหนาวค่ะ บางวันฝนตก บางวันหิมะตก บางวันอากาศหนาว แต่วันนี้นะคะ อากาศค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่าเขามีแสงแดดค่ะ ยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ บีก็เอาบรรยากาศนะคะ ที่ประเทศออสเตรียเมืองสเตอร์ซิ่งค่ะ มาฝากเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปวิดีโอของบีก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อน เอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดี Auf Wiedersehen.